แล้วก็อยู่กันในเกม Plants versus. Zombies Fusion Mod ซึ่งผมก็โหลดเวอร์ชันภาษาอังกฤษมา เราดูกันว่ามันจะฮาริโหดขนาดไหน และแน่นอนกูรู้ว่าไฮบริดโหดกว่าแต่กูจะเล่นฟิวชั่นเพราะกูกาก โอเค แล้วก็มาดูกันเลยว่าถ้าเกิดเราเอาทานตะวันกับ ถั่วลันเตามาผสมกันจะเป็นอย่างไร โอ้ my god reaction ดูปลอมมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย wave แรกดูเหมือนว่าไม่สิ ไม่ใช่ wave แรก โอเคด่านแรกไม่ค่อยมีอะไรที่ น่าสนใจเป็นพิเศษทุกอย่างดูง่ายไปหมด เป็นตามที่กูเป็นเดะๆเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคนตัดต่อคลิปวงเล็บกูเองเร่งความเร็วคลิปเลย โอเค แล้วก็ผ่านด่านแรกกันมาได้อย่างง่ายดายและไม่ยากเย็นนัก ไปด่านที่สองกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า โอเคไหนๆก็ไหนๆละผมอยากรู้อยู่หนึ่งเรื่องก็คือ ถ้าเอาทานตะวันกับไอ้เหี้ยนี่มาผสมกันจะเป็นยังไง ฮะ คือไงวะ โอเค งั้น เราเอามาไว้ โอเค ไม่รู้ว่า วางถั่วเตาไว้ตรงนี้สองตัวแล้วกัน ต้องใช้แน่ๆแหละถั่วลันเตาเนี่ย อ๋อ อ๋อ ผมเก็ตแล้ว ก็คือถ้าเราเอาทาตอนไว้เนี่ย แล้วผสมไอ้นี่เข้าไปเนี่ย นี่ มันได้แบบ คือมันได้ของอย่างเยอะเลย ไอ้เหี้ย ไอ้โคตรเจ๋งว่ะ ผมไม่เคยใช้อะ ตอนแรกไม่เคยใช้นะ ตอนนี้กูว่าน่าจะใช้บ่อยขึ้นละ โอ้ ในที่สุด จริงนะ ผมเพิ่งสังเกตว่าไอตัว Pea Shooter ผสมกับดอกทานตะวันเนี่ย เหมือนมันจะยิงแรงขึ้นด้วย คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็น Pea Shooter ธรรมดาเนี่ย ก็คือถ้าเกิดเราวาง Pea Shooter ไว้ตรงเนี้ย แล้ววางตัวกลวยไว้ตรงเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดตัวกลวยน่าจะตายประมาณตรงเนี้ย ก็คือแบบมันถือว่าแรงขึ้นนะ อ๋อและใช่ครับ ถ้าเกิดคุณเนี่ยทำการผสมวอลนัทเข้ากับวอลนัทด้วยกันเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ดีกว่า ไม่ชอบโชว์ แต่ผมจะอธิบายให้ก็คือ มันจะเป็นแบบ มันจะกลายเป็นวอลนัทลูกยักษ์แล้วก็กิ้งไปอ่ะ แค่นั้นแหละ มันไม่ มันไม่น่าสนใจหรอก เชื่อผม อย่าเลย โอ้โห โอ้โห แรงแรง ไอ้เหี้ยแรงเกิน my god อ๋อ เผื่อคุณอยากเห็น อ่ะ เดี๋ยวโชว์เลย นี่เลย ถือว่าโหดนะ ถ้าไปเล่น โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไปเลย ที่รัก ที่รักบ้าอะไร โอเค แล้วก็ถ้าเกิดเราเอาเชอร์รี่ผสมกับวอลนัทเราจะได้เป็นเออวอลนัทระเบิด ดูดิ นี่ไง ถือว่าเท่นะ เหมือนมะเขือดีกูชอบ อ่าได้วอลนัทอีกตัวละ แต่ไม่ค่อยอยากใช้เชอร์รี่อ่ะ อยากใช้กับ Pea Shooter มากกว่า มันดูเก่ง นี่ ได้ละสองหัว ส่วน Pea Shooter มันก็จะเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้เหี้ยมันเยอะเกินอ่ะ มันมันเยอะเกินไปแล้ว โอ้ย พอได้แล้ว กูชอบเกมนี้เพราะมีโหมดเพิ่มความเร็วนี่แหละ โอเค ก็ผ่านไปอีกแล้ว ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีอะไรยากแฮะ คลิปนี้ผมก็จะขอเล่นให้จบหน้าบ้านก็บอกโอ้ my god เริ่มละ ในสุดก็มีตัวละครที่ผมเริ่มรู้สึกว่าเก่งแล้ว นะตูม เอ้า อ๋อ นึกว่าต้องกินให้หมดถึงมันจะตูม ก็คือถ้ากินไปเรื่อยๆมันมีโอกาสระเบิดสินะ my god ไม่รู้ ไอ้ตัวนี้ผมไม่เคยใช้ อันนี้คือเป็นวิธีการเล่นแบบแนวใหม่เลยนะ หมายถึงแนวใหม่ของผมอะ เพราะปกติผมจะเล่นแบบเอาไอ้พวกเนี้ยเป็นพวกระเบิด แล้วก็ Pea Shooter เนี่ยก็คือแบบเอามาผสมกับทานตะวันแค่นั้นแหละ อีกตามเคยครับ ไม่ค่อยน่าสนใจในสายตาผมเท่าไหร่ รู้สึกว่า เอ้ยแต่เอาจริงๆเกมนี้สนุกนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยพูดเพราะว่า หรือว่าเป็นเพราะกูใช้สมาธิมากเกินไปวะ โอเค งั้นคงต้องแบบเผาๆลงแล้ว อืม เอาไป น่าจะใส่ได้หมด เออ ได้หมดเลยสองช่องพอดี ไหนดูสิ แน่นอนครับ สูตรเดิม วางสลับที่กัน โอ้ไม่ อ๋อ กินแล้วรีเลือดได้ด้วย โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ย แต่มันเคี้ยวนานมาก โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อย่างนี้ต้องเอาตัวนี้มา โอเค ถือว่าไม่ค่อยยากนะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่เอาไอ้นี่ไป เออ กูยังไม่ได้พูดเลยเลย เอาเป็นว่า ไอเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นการสุ่มว่าจะได้ตัวอะไร ซึ่งผมไม่ชอบ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้กูเจองานหยาบแล้ว ตัวยิงแล้วระเบิด โอ้โห ไอ้นี่งานหยาบมาก โอ้ยดอกทองเอ้ย เฮ้ย ได้ปะ ไหนลองดูดิ โอ้โห คือมันแตกแขนง มันแตกแขนง ไอ้เหี้ย โคตรเถื่อน โอ้โห ไอ้เหี้ยอยากเถื่อน โอ้โห โคตรเถื่อน ตุ้ม นี่ ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้าง perfect นะ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณจะดูรู้เรื่องหรือเปล่า เพราะว่าผมเร่งซะเร็วเกินเลย เร่งจนเร็วอะ คือมันมาแบบติดต่อกันจนผมไม่ได้แทบไม่ได้พักอะ มาเราดูกัน มึงกับกู เหี้ย เหี้ย ไอ้เหี้ย ยิงอย่างแรง เฮ้ยเดี๋ยว ได้แต่ต้องปลดล็อกโอเคเหมือนเดิม เอาเลยตอน <laughs> นี่แหละ เออ เริ่มแล้ว เริ่มฉลาดขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มฉลาดขึ้น เริ่มพลิกแพลง ถือว่าเล่นเพลินมาก เพราะว่าระเบิดเร็วๆ ระเบิดเร็วๆ ตุ้ม กูกลัว ไม่รู้ปลอดภัยไว้ก่อนอะโอ้โห ถือว่าลากเลือด มั้งนะ ตอนนี้ถือว่าโคตรสูสีนะ นี่เลย ซอมบี้เริ่มถูกกำจัดไปมากกว่าสิบล้านตัว พ่อง ไอ้เหี้ยหายทั้งแถบ เฮ้ย แป๊บแป๊บแป๊บขอด้านนอก โอเค เกมเร็วแล้วกูตามไม่ทัน พ่อง โอ้ กูกะผิดโอ้ แดก โอ้โห ไม่ได้แล้ว พืช cherry bomb cherry bomb ด่วน พออย่างนี้แหละ กูถึงเกลียดไอตัวระเบิดนั่น โอเค กูเริ่มกลับมา powerful อีกครั้งแล้ว เอาเลย ทำเหี้ยแล้วก็ทำ ไอ้เหี้ยนั่นมันแดก โอ้โห มันเยอะอะ แดกไปหนึ่ง แดกไป แดกกันเยอะๆ เฮ้ย ไม่เอาหรอเก็บตอนนี้เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อน แป๊บ กูต้องรีบผสมพืชให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้อ โอ้ กูจำได้นะ ตอนแรกที่กูเล่นมันไม่เป็นแบบนี้ กูผ่านฉลุยเลยแหละ อย่าอ้างไอ้สัตว์ โอเค ผมได้ไอเดียแล้วในการเอาชนะเกมนี้ ถึงมันจะฟังดูขี้ขลาดแต่ว่ากูไม่เหลือวิธีละ ต้องเป็นวิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้น ซึ่งวิธีนั้นของผมก็คือ ผมจะยื้อไว้ ให้ได้สักระยะ คุณน่าจะเข้าใจนะว่าผมกำลังสื่อถึงอะไร เออ นี่แหละ แผนกู แผนกูไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็แพ้ไอ้สัตว์ โอ้ย ไว้โทษทีว่ะ ตราบใดที่กูยังมีตัวที่สามารถวันช็อตพวกมึงได้อยู่ กูก็ยังเหนือกว่าพวกมึงอยู่สิบล้านเท่า เดี๋ยวก่อนนะ มาไว้ไหนดีวะ กูยอมแพ้ ผมรู้แล้วทำไมตายที่แล้วผมชนะ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันระเบิดใช่ไหม แล้วเวลามันระเบิดอ่ะ มันจะมีพลัง ไม่ดิ ก็คือถ้ามันระเบิดอ่ะ ถ้ามันโดนแรงระเบิดอ่ะ มันจะไอ้นี่ มันจะได้รับการฟื้นฟู ซึ่งนี่แหละ คือเรียกว่าอาวุธลับที่เราจะใช้ในการเอาชนะ นี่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 บอกเลย ดี โอ พี สัตว์ เอ้ ยิงยิง เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เออ เออ อย่างนั้นแหละ ยิงยิงยิงจะให้เพิ่มเลือด นี่แหละ คือวิธีที่ผม เห็นไหม ผมบอกแล้ว เดี๋ยวแบบมีคนหาผมโม้ว่าชนะด่านนี้ได้ไงพี่ มึงเพิ่งแพ้ พี่กูเห็นอยู่ว่ามึงแพ้ อะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่นะ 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 โอ้โหย ตัวนี้อึดชิบหายเลยไปแบบ โอ้ โอ้ เดี๋ยวว่าก็จะหมดกลับไปแล้วนะครับโอเค งั้น ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้สนุกมากๆครับอย่าลืมไปโหลดกันเล่นนะไว้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปว่าไปโหลดจากไหนว่าผมโหลดจากไหน โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรครับเพราะฉะนั้นขอตัว ลาละครับ